นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ปืน
เพื่อแม่แพ้ก็ได้ยิงให้ง่ายเพราะปืนกูแรงเซกูคายไอดีไปเลยเล่นตัวคนในแคลนเชฟเชนของกูตัวตึงอย่ามาดึงหน้าเสียกูคุ้งเพราะกูไม่ว่ากูขายกูมาตามเกณฑ์จ้า
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับเกม Point Blank นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นสไน นี่ครับ DragonSniper L มังกรนะครับ มันปรับ damage ขึ้นมาจาก เก้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะครับ โอ้ย ปืนรัวแท้ล่ะ สำหรับ L มังกรนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นปืนที่มีความคล่องตัวสูงเลยนะครับ ใส่ลูกค่อนข้างไว แต่ว่าตอนยิงเนี่ย มันต้องหยุดเล็งสักแป๊บหนึ่ง มันเล่นควิกซูมไม่ค่อยแม่นเหมือนพวกโบลาแล้วก็คานะครับ ถ้าเอาไปเล่นโหมดวางระเบิดเนี่ยมันก็ ถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ปืนมันสามารถเปิดเปิดกล่องลุ้นได้ครับ โดยใช้แท็ก ผมว่ามันก็โอเคนะครับ เฮ้ย โอ้โห ใส่ยับเลย เย็ดแม่ เฮ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ปิวคู่ เอ้ยมึงใจเย็นดิ เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาย ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่แน่ นี่เฮ้ยโดนได้ไง เฮ้ย เอ้า วิ่งขวางอ่ะ เฮ้ยไม่ตาย ไม่ตายเหรอฮะ โอเค
Blue team win.